สวัสดีค่ะ อาจารย์อลิสา ภาควิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาคุยกันเรื่องส่วนผสมทางการตลาดนะคะ ซึ่ง ส่วนผสมทางการตลาดที่เลือกมาคุยกันในวันนี้ก็คือ place หรือช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ เรามีส่วนผสมทางการตลาดทั้งหมด 4 ตัว 1 product นะคะ หรือผลิตภัณฑ์ 2 price หรือราคา 3 place หรือช่องทางการจัดจำหน่าย และ 4 promotion หรือการส่งเสริมการตลาดนะคะ การมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่เหมาะสมสำคัญมากนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของเราได้สะดวกได้โดยง่ายนะคะ เพื่อให้เขาไม่หันไปซื้อของคู่แข่งและซื้อของเรานะคะ ทีนี้เมื่อพูดถึงช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ มีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่ 1 direct channel หรือช่องทางการจัดจำหน่ายทางตรงนะคะ นี่หมายความว่าผู้ผลิตจะขายให้กับลูกค้าโดยตรง โดยไม่ผ่านตัวกลางนะคะ มีร้านขายของออนไลน์มากมายใช่ไหมคะ ที่ขายของให้กับผู้บริโภคโดยตรงนะคะ ข้อดีของ direct channel คือมีการปฏิสัมพันธ์กันโดยตรงระหว่างผู้ผลิตกับลูกค้านะคะ ผู้ผลิตก็จะได้ feedback นะคะ ได้ข้อแนะนำจากลูกค้าในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ ได้ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ข้อเสียของ direct channel คืออาจจะไม่สะดวกสำหรับลูกค้าเท่าไหร่ในการเข้าถึงผลิตภัณฑ์นะคะ หลายๆ ลูกค้าหลาย ๆ คนยังคงชอบไปเดินซื้อของตามร้านค้าปลีกนะคะ ซึ่งร้านค้าปลีกที่มีสาขาที่หลากหลายอะค่ะ แล้วถ้าผู้ผลิตเอาผลิตภัณฑ์ไปไว้ในร้านค้าปลีกเหล่านี้ก็จะทำให้ลูกค้าเข้าถึงผลิตภัณฑ์ได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ในปัจจุบัน direct channel ก็ได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะ คนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากขึ้น และ เริ่มมีพฤติกรรมในการซื้อผ่านช่องทาง ออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกข้อดีของ direct channel ก็คือลดต้นทุนสำหรับผู้ผลิตนะคะ เนื่องจากไม่มีตัวกลางนะคะ ช่องทางแบบที่ 2 ก็คือช่องทางที่ใช้ตัวกลาง channels using intermediaries ซึ่งเราจะใช้กี่ระดับก็แล้วแต่นะคะ อย่างเช่นผู้ผลิตอาจจะขายไปให้ผู้ค้าส่ง ผู้ค้าส่งขายให้ผู้ค้าปลีก แล้วก็ผู้ค้าปลีกขายให้ผู้บริโภค ในกรณีนี้ก็คือเรามีตัวกลางอยู่ 2 ระดับนะคะ คือผู้ค้าส่งกับผู้ค้าปลีกนะคะ การใช้ตัวกลางก็คือช่วยให้ลูกค้าเข้าถึงผลิตภัณฑ์ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แต่ก็จะทำให้ราคาสูงขึ้นด้วย เพราะว่าตัวกลางแต่ละรายก็ต้องมีการบวกกำไรนะคะ เป็น step นะคะ ต่อไปช่องทางการตลาดแบบที่ 3 ช่องทางการจัดจำหน่ายแบบที่ 3 ก็คือ dual distribution หรือ multi channel คือการที่ผู้ผลิต ใช้ทั้ง direct channel กับ channel ที่มี intermediary นะคะ ยกตัวอย่างผู้ผลิตอาจจะขาย ช็อกโกแลตนะคะ โดยขายตรงให้กับลูกค้าด้วย ในขณะเดียวกันก็อาจจะเอาช็อกโกแลตไปวางขายในร้านค้าปลีกด้วย วัตถุประสงค์ของ dual distribution เพื่อเพิ่ม market coverage หรือเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองอะค่ะเข้าถึงได้ง่ายมากที่สุดครอบคลุมตลาดได้มากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายแบบที่ 3 คือ reverse channel หรือช่องทางย้อนกลับค่ะ โดยปกติเมื่อเรานึกถึงช่องทางการจัดจำหน่าย เราจะคิดถึงการผลักผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตไปที่ตัวกลาง แล้วก็ไปที่มือของผู้บริโภคนะคะ แต่ในปัจจุบันทรัพยากรเป็นไงคะหายากนะคะ เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมก็มากนะคะ หลาย ๆ ธุรกิจก็เลยพัฒนาเรื่องของ reverse channel ขึ้นมา เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถส่งบรรจุภัณฑ์ที่ใช้เสร็จแล้วนะคะ กลับคืนมาสู่บริษัทเพื่อนำไปรีไซเคิลและผลิตต่อนะคะ นี่ก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้เสร็จแล้วนะคะจากผู้บริโภคกลับมายังผู้ผลิตนะคะ ก็เลยเรียกว่า reverse channel ค่ะ ค่ะ หวังว่าความรู้เรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมนะคะ และจะสามารถเลือกช่องทางการจัดจำหน่ายได้ โดยพิจารณาข้อดีข้อเสียของช่องทางการจัดจำหน่ายแต่ละประเภทนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ